งาถ่ายเสื้อไม่ถ่ายถ่ายก็หันนำกลางโมเลย อุปเสียถ่ายอุป เบิ่งเลยทุกคน ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเอิ้นนะนอนไม่ซอกเตี้ยนี่เนาะทุกคน บ่ฮู้แหละอันนี้เนาะทุกคนนี่ เบิดเลยเก็บไว้แล้วนี่ อืมสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำปัน บ่าวลาหู่เนาะ อืมมื้อนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งเนี่ยนะ ซักข้าวไร่เนาะทุกคนนี่มื้อนี้ก็เรื่องซักข้าวไร่แล้วเด้อเนาะ อยู่อะนะ อยู่ที่บ้านเฮาแหละทุกคนมี อ่าบ้านห้วยทับนั่นแหละทุกคนเมืองเมืองบ่อแก้วนั่นแหละ ตอนนี้ก็คือเฮาไปเบิ่งเนาะ ส่วนนี้อันน่ะ เฮาก็บ่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าเฮาเจ็บอยู่นี่เนาะทุกคนนี่ อ่ามันออกตุ่มนะนะทุกคน เป็นจั่งใดบ่ฮู้แหละนี่เจ็บอยู่นี่สุดเลย ออกฟินอยู่ทุกคน ก็เลยว่าส่วนนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสมื้อนี้ก็ มาเบิ่งอันน่ะเขาเจ้าเขาเจ้าซักข้าวไร่แล้วก็เฮาก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ บัดเฮาเหมือนเฮาจะเป็นแนวใดก็ มาเบิ่งนำกันเลยทุกคน อืมแล้วเวลาติปาติปะแล เวนติปาคาเชลีงะละงอแลเวยยันเนี่ยจูทำยาลู ทำยาลูเว หาติเชจิแม่แลทำยาลู ยันเนี่ยแหละเอาไม่แลเอาไม่แลเตนีว่าแม่เวหาติแลเออไม่แลเตนีลาติเชว่า งอแลจังว่าไกลเลย ข่าวได้ที่ไหน นี่แหละทุกคน เบิ่งนะ เจ้าก็ซัก อยู่ลงขึ้นมาแหละนี่ เจ้าก็ซักเข้าให้อยู่ลง ขึ้นไปอยู่พุ่นแหละ นี่ บ้านเฮาก็ซักเข้าให้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สุพรรณเฮาก็ จะบ่คือกับสุเผ่าอื่นเนาะซักเข้าให้นี่ มันจะแตกต่างกันหน่อยนึงเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆเนาะเขาเจ้า ใส่ข้าวเม็ด จับเม็ดเนาะ เขาเจ้าใส่ข้าวนี่ จะซักข้าวซักข้าวให้นี่ ใส่จับเม็ดนี่ก็บ่ฮู้เลย เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งอยู่ไกลๆเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวนี้ก็ไปแล้วขึ้น นี่ เบิ่งวิวบรรยากาศเนาะอยู่นี่โอ้ เบิ่ง วิวงามสุดเลยนี่เนาะ มื้อนี้ก็แดดเอาแล้วทุกคน แล้วจะอันน่ะ เบิ่งเลย เวียนเตเป้าเดี๋ยวปอละ หาติเชลาฟูยาติปา ลาฟูยาหูทำยาติปาอย่างนี้กันละ หาติเชละมาว่าปอลดพิงเต เอาว่าปอดพิงเตหาติเชจี นอนะ จังไว้เลย ฮ่า คือตอนจะตาลุบิเชละ นี่ สักเข้าให้กับเบนนี่แหละทุกคน ไอ้ยะ สักเข้าให้ก็ ห่างกันประมาณ สันนี้แหละทุกคน นี่ ห่างกันประมาณสันนี้แล้วก็ เขาใส่จับเม็ดก็บ่ฮู้นะทุกคนนี่ ประมาณ สิบเมตรหรือว่า ขึ้นไปหาแล้วทุกคน สักเขาให้เออสมพันธ์ละหูเฮาจะเป็นเบนนี่แหละทุกคน สัก สักเข้าให้ก็เป็นนี่แหละ มื้อนี้ก็มีอันนะสร้างสร้างคู่เนาะ สักเข้าให้ก็ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้จิแล้วหรือบ่แล้วก็ มาลุ้นนำกันเลยทุกคน นะเวียนที่เป้าก็เจ้ากูแหละ อย่างนี้แหละหัดเตียแม่จังๆลาหูยาหูทำยาหัดตีบ่ใช่ดิ อืม
他说这个
อืม
他们面大哥。
คือทาลุเช่เฮียมือมือลุเช่ติปะ ลาหูเช่ติปะเลย ไอ้อืม
路下面来了。
แสแม่มาสิแสแม่ตัวนะมาตัวนะแสแม่เวียตัวเจ้าอามีเวียแต่ละ นี่ ตอนนี้ก็ ซักขึ้นมาอยู่นี่แหละเนาะ ซักขึ้นมาซุกอยู่พุ่นแล้วก็เขาก็ เขาก็กลับไปเริ่มตุซักขึ้นมาอีกเนาะ ตอนนี้ก็ซักขึ้นมาสุดอยู่นี่ก่อน นี่ โอ้ซักเข้าให้ก็เป็นนี่แหล้วเนาะ ทุกคน นี่ อืมเอาเรื่องจุดป่ะ ฮะ มาสิกิจาติบิเฟมันนู่นหรอที่ เฮ้ยสิจะว่าเรือละตัวเอาจะ โอ้เหมือนเลย เบิ่งเลยทุกคน อันนี้ จะเป็นเห็ดแม่นหยังก็บ่ฮู้เนาะ กินได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้เลยนี่ นี่ สักเบนี่มันจะไวหน่อยนึงเนาะทุกคนสักเข้าให้นี่ อ่าบนวิวอยู่นี่เนาะ บนวิวบรรยากาศอยู่นี่โอ้ ครับสุดเลยนะ มาเลยพี่น้อง อืมเบิดเลยนี่ ตอนนี้ก็น้องก็ออกแล้วเนาะอยู่ไฮนี่ น้องเป็นนี่แหละน้องอันน่ะไม่ ไม่ซอฟเนาะนี่ นี่ ป้าทุนนอนนี่ออกสุดเลยอยู่ไฮนี่นี่ น้องอันนี้แหละเขาเจ้าเอิญน้องเป็นหยังเนาะ อยู่บ้านเอิญ ว่าอยู่นี่เขาเจ้าเอิญนะน้องนะไม่ซอกเตี้ยนี่เนาะทุกคน บ่ฮู้แหละ นี่ป้าทุนน้องออกหลายสุกเลยเนาะ ผู้ใดอยากกินก็มาได้เด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้โอ้ออนไลน์สุดเลย เบิดเลย อยู่ไสก็มันออกหมดแล้ว น้องอันนี้ นี่นี่ก็ นี่ จะสักของให้ก็โอ้ไวนอนนี่ เมื่อกี้อยู่ลุงพลตอนนี้ก็ ไก่จิซบแล้วเนาะ สักเขาหออยู่พุ่นแล้วก็ เจ้าก็กลับไปเริ่มต้มอยู่ลุงพล แล้วก็ซักขึ้นมาอีกเนาะ เหมือนเลย โอ้ยอัตุข้าวเนี่ยเจดีหัดที่จะมันดคลุตีจะหักเกของหายมาเด้
拿个包子在这
是呢来为地道可以录来不啦？非可以录啦，乔诺个路对嘛大的หัดเตียนะ
从我那这个去找那他提
อันนี้ติดใช่ไหมวิจูใช่ คือจูอะมันอันนี้ตีละ เดี๋ยวเนาะบอกเปิดให้ช่วยเนาะ มาจูอะไหมเว้ย อะทอเลยเว้ย เวลาจะทอเกียร์ คันนี้ปีเนี่ยแกก็ก็จะหรอ เอ้ล่ะ คันนี้ปีเนี่ยแกก็เลยว่า ติปอเปื่อยล่ะ
嗯，得八月的东西，得保不了得过嘛不弄，
อืม อืม
刚刚不到这个。
แล้วไงจูมาถัดไปจ้ะหรอ
嗯，你帮忙出来吧，
ฮะ
我这边
อะไร
嗯，
ก็บอกติดตาม มาเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็มาซักข้าวให้แล้ว
我要过，
ทอดเถอะตีใช่ไหมมีนักก็กว่าทุ่มไอ้ ก็ยังแต่จะรออ่ะ
我老
เอ๊ะเดี๋ยวไปจะรอมาน่าดูแค่ขนาดนั้นเอาถ้าติดเยอะ อาทิตย์เรื่องที่ป่ะ เดี๋ยวต่อ อาทิตย์เสีย ก็กลัวผู้หญิงแต่หาลาที่เสียนี่ นี่มีการเสีย งานถ่ายเตื้อไม่มีถ่ายถ่ายก็หันหนมกลางมง อุปพ่อเจ้าถ่ายอุปพ่อเจ้าเข้าไปนี่พ่อถกไว้ก็ใกล้ ว่าปั่นถึงไอ้ก็แบบ ว่าบ่ค่อยติเกีย
รอตัวหน่อยดิ
อืม ตอนนี้เราก็เราก็มาปล่อยน้ำออกไว้เนาะอยู่นอกป่าท่านนะ เราจะเก็บหอยอยู่นี่แหละพี่น้อง เราซักเขาซักเขาให้แล้วก็เราก็มาเก็บหอยเต็งกินอยู่นี่แหละ อยู่นอกป่าท่านนะ ตอนนี้เราก็ปล่อยน้ำออกไปก่อนเราจะเก็บเอาบ่ได้เนาะถ้าว่ามีน้ำ หลายก็ แต่ว่าตอนนี้เราก็สิปล่อยน้ำ สิปล่อยน้ำออกก่อนนี่ นี่ โอ้นอกป่าก็บ่ได้รักษาโดนแล้วเนาะ มีแต่หญ้าเต็มเลยนี่ยำไส้ก็มีหลายนี่ นี่ ว่าเถอะเบิ่งนะ บนนี้เราจะเก็บหอยอยู่นี่แหละทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ ลงมาแล้วเนาะ ลงมาซักเขาให้อยู่ลงอีกแล้วนี่ อ่าเบิ่งเลยเนาะ วิถีชีวิต ชาวบ้านอยู่ชนบท เนาะทุกคน หอนยาซักเขาให้แล้วเนาะปีนี้ก็ พวกเราก็เริ่ม ทางการผลิตแล้วเนาะ นี่เลย อืมตอนนี้ก็เขาก็ เก็บแล้วเด้อหอยนี่เนาะทุกคนนี่
ไงจะไปเจอเรา
นี่ก็เลยเก็บหอยแล้วนี่
เขาแบบ 那切不配个说个来这本，我这不得，
นี่หอยก็หลายสุดเลยเนาะ
这好点这个。
นี่ นี่ทุกคน นี่ นี่ทุกคน อ่าทุนหลายสุดเลยหอยนี่ พัดอันนี้ก็มีเนาะทุกคนนี่ อ่าเบิ่งเลย นี่ ขึ้นได้แล้วตอนนี้ก็
嗯。
นี่ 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 เราก็เก็บแล้ว
嗯，不是的。阿家里把阿布来阿家里，
นี่ นี่
阿布来家里就拿个皮皮，我家里呢，哎，那搞卡了呗。
Ừ. Nó sẽ lên nó.